สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาตะแบกนะคะ แล้วก็มาพบกับพี่โอนะคะ จะนำเที่ยวให้เราในวันนี้ค่ะทำไมถึงมีความคิดที่จะทำเป็นสะพานกระจกอะคะ
ก็ให้ไปเชื่อมต่อกับฐานพระอีกฐานนึงครับ
อ๋อ อีกทางหนึ่งคือ
ใช่ครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูครับ
เดี๋ยวพาไปดูเลย ทางลงนี่มีกี่ทางคะพี่
ใช่ครับ มีสองทาง
มีสองทางนะคะ วันนี้พี่จะพาลงไปทางไหนคะ
เราจะพาขึ้นบันไดก่อน
พาขึ้นบันไดก่อน
ปึ๊บ แล้วเราก็ขึ้นไปถึงวิหาร
ค่ะ
แล้วก็ไปสะพานกระจก
จะไปลง ค่ะ
แล้วมีทางลงทางสะพานกระจกอีกมีสองทางครับ
อืม พี่โอแนะนำมานะคะว่าก่อนที่เราจะเดินทางไปเนี่ยระยะทางค่อนข้างไกลนะคะ จะให้เราเตรียมน้ำแล้วก็
เตรียม น้ำ
ดอกไม้
ขนมนะคะ จะมีด้านนี้คอยบริการอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมขนมจีบไส้กรอกนะคะ ไอติมน้ำอะไรต่างๆนะคะ สามารถตุนขึ้นไปเพราะ
เตรียมขึ้นไป
ใช่
ว่าด้านบนจะไม่มีขายนะคะ
ได้เลยค่ะ
จะมีด้านล่างที่เดียวนะคะ เดี๋ยวเชิญไปชมกันเลยค่ะ เชิญพี่โอเลยค่ะ
เชิญค่ะ
พี่โอคะโบที่ผูกนี่คือเขาผูกทำไมคะพี่
เป็นโบอธิษฐานครับผม
เป็นโบที่ฐานเนาะ
ใช่ครับ
จ้ะมันมีอะไรมั่งหนูเห็นมีหลายสีจังเลยอ่ะ
ก็มันมีแบบโชคลาภมั่งมีสีสุขอะไรแบบว่าเป็น
อ๋อสามารถสามารถ
ก็คือเป็
มันเป็น
เตรียมตัก
น
เสริมดวงอะไรครับผมใช่ครับ
สีเป็นสีสีใช่ไหม
แต่ละสี
อย่างเช่นสีอ่าแต่ละ
สีไหนครับเจริญ
ไม่เหมือน
สีก็จะ
รุ่งเรือง
กัน
ไม่เหมือนกัน
ก้าวหน้าก็สีเหลืองเนี่ยครับ
ถ้าเป็นสีขาวก็คือ
ครอบครัวเป็นสุขก็สีน้ำเงิน
อ่า ไม่มีโรคภัยไข้
อืม
ใช่ครับ
เจ็บ
นี้เราเราได้มาเราทำที่ไหนคะข้างล่าง
ที่ร้านค้าสวัสดิการข้างด้านล่างเลยครับผม
ร้านค้าสวัสดิการด้านล่างเนาะก็จะเป็น
ผืนละสามสิบบาทครับ
ผืนละสามสิบบาทต่อต่อต่อหนึ่งอย่างต่อผืนเนาะอ๋อค่ะแล้วเวลามีเวลาเปิดปิดไหมคะหมายถึงว่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ต่อพื้นใช่ครับ มีครับผมเราปิด เราเปิดถ้าเกิดปกติเราเปิดเจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง
ใช่
ปิดตอนเย็น
ปิดข้างล่างนี่ห้าโมงหกโมงครับปิดข้างล่างหกโมง
ห้าโมง อืมค่ะ
แล้วเกิดสมมุติว่าอย่างมีคนมาเข้าก่อนหกโมง
ก็ต้องขออนุญาตต้องร้อยคนออก
ร้อยคนเราก็ต้องเอาเข้าให้หมดแต่
อืมอืม
ทั้งทั้งอ่ะเขาตั้งใจมาเดินสะพานใช่ไหม
ค่ะ
ดึกเราก็ยอมไงใช่ครับ
อืม เหมือนบางคนอยากมาช่วงพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอย่างเงี้ยอืมค่ะ
ใช่ครับผม รู้สึกน่าจะอยู่ประมาณหกสิบปีครับผม
หกสิบปีแล้วเนาะแล้วพระประธานในโบสถ์อะคะพี่
ใช่ครับ จำลองมาจากหลวงพ่อโสธรนะครับ
อืมค่ะ
ใช่ หรือแบบว่าเมื่อก่อนนี้เขาบอกว่ามีพระอยากจะมาอยู่ที่นี่ครับ ก็เลยไปเอาหลวงพ่อโสธรมา มามาประดิษฐานอยู่บนวิหารนี้ครับ เมื่อก่อนเป็น เป็นสำนักสงฆ์เขาโสธรบวรวิริยาราม
ชื่อเดิมของที่นี่
ใช่แต่ตอนนี้เขาก็เป็นก็เป็นเป็นวัดโดยตรงแล้ว เป็นวัด วัดเขาโสธรบวรวิริยาราม
อ๋อ ชื่อเต็มใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าเรียกกันสั้นๆว่าวัดเขาตะแบก
เขา ใช่ เงินเงินสี่สิบบาทของเราที่ว่าค่าบัตรเข้าชมสะพานนะครับ มันมี นี่ครับหนึ่งค่าบำรุงรักษา สองค่าซักถุงเท้า สามค่าพนักงานดูแล สี่ สร้างพระหลวงพ่อโสธรครับ
นี่คือเรื่องของวัดทั้งหมด
เพื่อจะไปดูฐานพระตรงนี้ครับข้างหน้า
งามมาก ไป
มาค่ะ
โอ้สูงนะเว้ย สูงด้วย เราเดินตรงนี้ค่ะ สูงด้วย
ความยาวของสะพานนี้เท่าไหร่คะคุณโหน
ระหว่างกระจกห้าสิบเมตร ถ้าทั้งหมดยาวสองร้อยหกสิบเมตรครับ
ยาวสองร้อยหกสิบระหว่างกระจกก็คือห้าสิบเมตรรับรับน้ำหนักได้เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ หนึ่งตารางเมตร รับน้ำหนักได้หนึ่งพันสองร้อยกิโลต่อหนึ่งช่องครับ
อืม
ใช่
เวลาคนขึ้นเยอะๆจริงๆขึ้นพร้อมกันได้ได้ได้เท่าไหร่
เราก็จำกัดแค่ไม่เกินหนึ่งร้อยคนครับ
หนึ่งร้อยคนต่อครั้งที่เข้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าเกิดเราเข้าเยอะก็จะไม่มีที่ถ่ายรูปกันครับ
อ๋อไม่มีมุมเป็นส่วนตัวนิดนึง
ใช่ใช่ เราก็จะให้เวลาเขาหน่อยไม่เกินสิบนาทีได้แบบนี้ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเยอะ เราก็ทำเวลากันนิดนึง
อืมอืมเคยรับสูงสุดได้ที่เท่าไหร่คะต่อวันที่แบบว่าพีคๆเลยช่วงที่คนมาเที่ยวเยอะ
ได้ ก็เรารับจำนวนแค่สองพันห้าร้อยคน
ๆสองพันห้าร้อยคนต่อวัน
ใช่ต่อวันว่าเราจะไม่
เพราะว่ามันเฉลี่ยแบ่ง
ใช่ครับ
อันนี้สูงเท่าไหร่คะคุณโอ
สูงยี่สิบห้าเมตรครับ
ยี่สิบห้าเมตรแล้วก็วัดตอนนี้เปิดปกติหรือว่ายังไงคะ
เปิดปกติครับ ถวายสังฆทานขึ้นมาปิดทองหลวงพ่อโสธรบนวิหารได้ปกติครับ แต่คือว่าสะพานเราปิดเฉยๆครับ
ปิดแค่ไม่ให้เข้าสะพานกระจกเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะแล้วถ้าเกิดเปิดเมื่อไหร่เนี่ยจะวัดจะแจ้งทางเพจถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่ะอันนี้คืออะไรคะคุณโอ
ฐานหลวงพ่อโสธรครับ
อ๋อกำลังสร้างใหม่ใช่ไหมคะตอนนี้ทางวัดเอ่อทางวัดสร้างเองไม่ได้มีไม่ได้มีคนสนับสนุนอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่มีใครสนับสนุนครับคือว่าญาติโยมทำบุญ
ก็คือถ้าอยากร่วม อยากร่วมทำบุญก็คือมาสามารถมาทำร่วมทำบุญได้เนาะที่วัดอ๋อค่ะ
ใช่ครับใช่ เราจะมีจุดให้ที่ว่ามีจุดทองคำเห็นไหมครับ ข้างด้านล่างด้านล่าง
อ๋อค่ะค่ะ
เพื่อเราทำบุญเม็ดพระศกอ่า เม็ดพระศกก็
อ่าอ่าอ่าเหมือนทำบุญวัด
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อค่ะค่ะ
เราเขียนชื่อปุ๊บ เชื่อว่าที่เม็ดพระตกนี่จะสลักชื่อไว้ให้
อ๋อค่ะ
อ่าหรือเราจะทำแท่งเล็กสามร้อยบาท
อืมอืม
เพื่อหล่อองค์หลวงพ่อโสธรจะมีแท่งเล็กสามร้อยห้าร้อยหนึ่งพันสามร้อยบาท
จ้ะ ก็ตามศรัทธาตามราคาไปจ้ะ
แปดกิโลใช่ครับ เราไม่บังคับ
ค่ะ อันนี้
ก็แล้วก็มีแผ่นเสริมดวงอีกหนึ่งร้อยบาท
อืมค่ะ
นั่นนะครับ เพื่อคนแบบว่าทำบุญมากทำบุญน้อยใช่ครับ
มีจิตศรัทธาเนาะแล้วแต่จิตศรัทธาของญาติโยม
ใช่
วัดแล้วก็มาจบที่เส้นทางนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ คือว่าจะวนได้รอบพอดีครับ
อ๋อ วนรอบขึ้นขึ้นไปลงมาวนรอบออกทางนี้
ใช่ เราจะขึ้นเราจะขึ้นทางนี้ไม่ได้
จ้ะ
หลังจากที่เราไปชมความงดงามของวัด แล้วก็ไปดูสกายวอล์กแห่งใหม่ในชลบุรีมาแล้วนะคะ ใกล้ๆก็ยังมีร้านกาแฟเนาะชื่อร้านอะไรจ๊ะพี่มนต์
คิงคองค่ะบรรยากาศดีมากเหมาะแก่การถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็จะต้องดับร้อนกันนิดนึงนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ
ค่ะเชิญเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ King Kong Hill Coffee and Restaurant นะคะ วันนี้เราจะมาให้พี่พรแนะนำร้านดีกว่าค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อร้าน King Kong Hill Coffee and Restaurant อยู่ที่วัดเขาตะแบก
ค่ะ
ศรีราชาที่มีจุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ
จุดชมวิว
มีจุดชมวิวที่เป็นสะพานแก้ว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นทางร้านก็คือเป็นร้านกาแฟ มีชานมไข่มุก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอาหารสไตล์สเต็กอะไรอย่างเงี้ยจานเดียวนะคะฟิวชั่นค่ะ
อืมค่ะอาหารจานเดียวอาหารฟิวชั่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็รับจัดเลี้ยงด้วย
fusion food นะคะ
รับจัดเลี้ยง
รับ
ใช
ด้วย
อีเวนต์
่
ค่ะ
ค่ะ ต่างๆ แล้วก็บรรยากาศดี
เหมือนเขาค้อเลยค่ะ
ใช
ใช่มีทั้ง
่ค่ะ
indoor outdoor ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะ
ใช่
รับรองได้ทั้งหมดประมาณกี่ท่านคะพี่
น่าจะได้เมื่อกี้
ห้าสิบพี่พรประมาณห้าสิบเนาะ
น่าเอ่อแปดสิบถึงร้อยได้
ได้
โอ้แปดสิบถึงร้อยเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
เพราะมีด้านบนด้านล่าง
ที่ อืม
ใช่ด้าน
นะคะ
ใช่
บนด้านล่าง
แล้วก็มีด้านนอกด้วย
ด้านนอกเป็นหนูชอบมากเลยอะมีบันไดวนขึ้นไปด้านบนแล้วก็มีชิงช้า
ค่ะ ค่ะชมจุดชมวิวแบบธรรมชาติแบบเอาแบบธรรมชาติแล้วให้ดูแบบกลืนๆมีมีสองเวอร์ชันคือ
อืม
อืม
เหมือนกระจกอันนี้คือเป็นแบบ
แบบธรรมชาติ
บ้านๆ ค่ะ
อืมค่ะพี่หนูถามหน่อยแล้วทำไมถึงตั้งชื่อเป็น King Kong
อืม คิงคอง
คิงคองฮิลก็คือมันจะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งหินก้อนเนี้ยถ้าเกิดเราที่นี่มันเป็นเขาหิน
Hill อ๋อเลยอ่ะ อืม
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่าเราจะต้องเอาหินก้อนนี้ออกอ่ะมันต้องต้องมีค่าใช้จ่ายสูงมากมันเป็นก้อน
ค่ะ
อืม
แล้วมีมี
ก้อนใหญ่
มีโหนกตรงเนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนไอ้นี่แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งก็คือไปเจอคิงคองเนี่ยเขาปั้นไว้อยู่ใต้ต้นไม้ที่ที่ที่พัทยาแล้วเขาเขาจะย้ายจะย้ายที่ก็เลยไปเห็นแล้วก็เสียดายแล้วแบบเอออยากได้มากเลยค่ะก็
ค่ะค่ะ
อืม
เลยไปขอซื้อเขามาแล้วพอมาตั้งก็คือไม่ต้องปั้นอะไรมาก หัวมาอยู่บนหินค่ะมืออยู่ข้างนี้ข้างนี้ก็คือลงตัวเลย
ได้เลย อืม อืม ก็เลยเป็น
คือ
ก็เลยตั้งชื่อให้เขา
เป็นใช่เป็นโลโก้เลย
ด้านหน้าที่ตั้งเป็นตัวคิงคองตัวนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนั้นคือหินธรรมชาติไม่ได้ไม่ได้
อืม
อืม
แต่งค่ะเพียงแต่ว่าเอาหัวคิงคองมา
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของคิงคองเป็นร้าน
ใส่เลย ค่ะ ก็เลยว่าให้ชื่อ
แต่หินมันใหญ่มากเลยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมค่ะตัวเนี้ยที่หนูกินนะคะพี่คือชามะนาว
ค่ะ
เออปกติมันจะแบบรสชาติมันเออจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงอะไรแต่อันเนี้ยมันเข้มข้นมากเลยนะค่ะแล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นชานมไข่มุกตัว
อ่อนๆ
ค่ะ
นี้ก็คือว่าเวเวลาสั่งอะไรนะพี่ถึงจะได้แก้วแบบเนี้ยค่ะ
ก็ชามีความสุขมันจะมีหลายค่ะมันจะมีหลายรสชาติเนี่ยค่ะมีชื่อมีความสุข
ชามีความสุขอ๋อ จะเป็นกรุ๊ปของชามีความสุข
อ
ค่ะเป็นเป็
ค่ะ
ืม
นแฟรนไชส์ว่าเราซื้อแฟรนไชส์เขา
ค่ะ
ค่ะ
มาเพราะว่าเขามีแพ็กเกจที่ไม่เหมือนใครแล้วก็
อืม
อืม
กระบอกมันเอากลับไปแช่น้ำดื่มที่บ้านได้แล้ว
ค่ะเป็น
ค่ะ
เหมือนปั่นจักรยานเหมือนอะไรเงี้ยแล้วก็
รีไซเคิลเป็นใช้น้ำได้ อ๋อสามารถพกได
ใช่ค่ะกระบอกออกกำลังกายเนี่ยเอามาได้เลย
้อ๋อกลับบ้านได้แล้วก็จะนึกถึงร้านเรา
ใช่
อ่
อ่าและช่วง
ค่ะค่ะ
า
นี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะวันวาเลนไทน์จะเป็น
กระบอกสีชมพ
นี่ค่ะใช
สีชมพูแล้ว
่
ู
ก็มีฝาอย่าง
Happy Valentine
กระบอกสีชมพู
นี้นะคะ
ใช
ค่ะ
แล้วก็
่
signature ที่นี่จะเป็นชาอะไรนะคะพี่พร
ชาชามีความสุข
ส ชามีความสุข
อ่าเป็นไข่มุกแล้วแต่คนชอบค่ะ
ส อ๋อรสชาติมีหลายรสชาติให้เลือก
อืม
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีหลายรสชาติ บางคนไม่ชอบกินนมไม่ชอบนมไม่ชอบหวานก็จะเป็นผลไม้ชาผลไม้มีอัญชันมีมะลิ
ก็เป็นชา ชาผลไม้ไป อืมค่ะ
ชากุหลาบก็อร่อย
อืม
เป็นกลิ่นกุหลาบ
ค่ะ
วันนี้ก็ถ้าเกิดใครแวะมาเขาตะแบกนะคะสามารถแวะมาพักที่ร้านคิงคองได้นะคะเขามีอาหารให้เลือกได้หลากหลายแล้วก็อาหารรสชาติรสชาติดีค่ะเครื่องดื่มรสชาติเยี่ยมมีของกระบอกน้ำแถมให้ด้วยแล้ว
ค่ะแวะมาดูค่ะ
อ่า
ก็พี่พรเจ้าของร้านใจดีมากค่ะ
ค่ะ
ใช่งั้นก็รบกวนพี่พรนะคะ
<laughs> วันนี้รบกวนพี่พรเพียงเท่านี้นะคะ
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณมากค่
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามเพจร้านด้วยนะค
ค่ะ
ค่ะ
ะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัส ค่ะสวัสดีค่ะ